ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน หลวงปู่สวงเทศน์ก่อนละสังขาร หลวงปู่สวง ถ้าเอ่ยถึงชื่อนี้คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักท่าน บางคนรู้จากการเล่าขานกันต่อๆมาเป็นทอดๆถึงอภินิหารของหลวงปู่สวง และบางคนก็เจอกับตัวเอง ท่านเป็นอริยสงฆ์ที่ทำตนไม่เหมือนกับพระสงฆ์ทั่วๆไป ใครจะกราบไหว้หรือไม่ศรัทธา ท่านก็ไม่เคยสนใจ ในการเดินทางของหลวงปู่ท่านจะไม่ชอบเข้าไปในตัวเมืองเพราะว่าจะมีผู้คนพลุกพล่าน หลวงปู่ชอบความสงบเงียบ ไม่ชอบความวุ่นวาย รักความอิสระเป็นตัวของตัวเอง รักความสันโดษไม่ยึดติดสิ่งใดๆ และก็ไม่ชอบอยู่ที่ไหนนานๆ แต่ท่านจะชอบบรรยากาศแบบบ้านนอกที่มีไร่นาและวัวควาย หลวงปู่มักจะชอบอยู่ในเถียงนาหรือว่ากระท่อมตามทุ่งนา ที่ที่หลวงปู่จะไปส่วนมากก็จะเป็นป่าเขา ที่มีต้นไม้ปกคลุมเขียวชอุ่ม มีบรรยากาศที่สงบเงียบห่างไกลจากความวุ่นวายของผู้คน ที่จะมารบกวนสมาธิของท่าน สถานที่เหล่านี้ซึ่งเหมาะต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนา ทำให้มีสมาธิ และปฏิบัติธรรมได้เท่าที่ปู่ต้องการ โดยที่ไม่มีใครมาวุ่นวายกับปู่ การนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในบางครั้ง ท่านไม่ได้ฉันข้าวเป็นวันๆก็มี แต่ปู่ก็ไม่เป็นอะไร ในช่วงที่หลวงปู่ยังมีสุขภาพดีและแข็งแรงอยู่นั้น ท่านเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆ ต้องทำโน่นทำนี่ตลอด เวลาเบื่อๆ หลวงปู่ก็จะเดินเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว จะไม่ชวนใครไปด้วย เพราะว่าท่านไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย แต่ก็จะมีในบางครั้งเหมือนกัน ที่มีลูกศิษย์บางคนขอติดตามไปด้วยเพราะว่าความศรัทธา ถึงแม้ว่าจะมีลูกศิษย์ขอไปด้วยบ้างในบางครั้ง แต่ปู่จะอนุญาตให้ไปเพียงคนเดียวเท่านั้น ผู้ที่ไม่ได้ไปด้วยก็นึกเสียดายที่ไม่ได้ติดตามไปด้วย เพราะว่าอยากที่จะไปรับใช้และก็ได้ใกล้ชิดหลวงปู่ แต่ในที่สุดลูกศิษย์ผู้ติดตามปู่ไปด้วยคนนั้น ก็หมดความอดทนที่จะอยู่กับปู่ได้ อยู่แค่เดือนเดียวเท่านั้นก็ต้องกราบลาหลวงปู่กลับบ้าน ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น เพราะว่าสาเหตุที่ลูกศิษย์ได้เจอนั้น มันมีแต่ความยากลำบากทุกอย่าง ไม่เหมือนในชีวิตประจำวันของตัวเองที่ทำอะไรแบบสบายๆ แต่มาเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ต้องเดินทางตามปู่ตลอด ในบางครั้งก็ไม่ได้กินข้าวครบมื้อ ต้องทนต่ออากาศที่ร้อนจัด และต้องเดินเท้าเข้าป่าตลอด นอนก็ไม่เป็นที่ จึงทนต่อความยากลำบากไม่ได้ จึงต้องลากลับบ้าน นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ปู่ให้ทำ แต่ก็ยังมีเรื่องอีกมากมายที่ลูกศิษย์คนนั้นยังไม่ได้เจอ เพราะในชีวิตปู่ที่ผ่านมา มีแต่เรื่องที่ยากลำบากและคาดไม่ถึง กับเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดจากปู่ และท่านก็ไม่ใช่เป็นคนโอ้อวด เพราะฉะนั้นคนที่ได้มาสัมผัสกับปู่ ก็จะได้เห็นอภินิหารของปู่ก็จะเชื่อ แต่ก็ยังมีคนที่ยังไม่รู้ประวัติชีวิตของท่านก็เยอะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินองค์นี้ ท่านมีเรื่องมหัศจรรย์ และมีอภินิหารอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งท่านก็ได้แสดงให้เห็นกันมาบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาเป็นศิษย์หลวงปู่สวง จงตระหนักไว้เลยว่า จะต้องมีความอดทนอย่างสูง ในการเจริญรอยตามท่าน และจะต้องเป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมอย่างมาก ต้องเชิดชูพระศาสนา จึงจะตามรอยหลวงปู่สวงได้ และในเวลาต่อมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่เริ่มเปลี่ยนเส้นทางเดิน เริ่มเข้ามาในหมู่บ้าน และหลวงปู่มักจะมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านบักกันเดียว พอปู่เข้ามาพักบ่อยๆ ทีนี้ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มรู้จักและคุ้นเคยกับปู่แล้ว ก็จะเริ่มชักชวนกันมาหลายๆคน ทั้งผู้ชายและผู้หญิง รวมถึงคนแก่ก็มี ผู้คนเหล่านี้มารวมตัวกันมากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเพราะความศรัทธาในตัวหลวงปู่ และมากันไม่เว้นแต่ละวัน พวกเขาทุกคนมาหาปู่ เพื่อที่จะมากราบไหว้หลวงปู่ และมาขอความโชคดีจากปู่บ่อยมากขึ้น จนทำให้หลวงปู่เริ่มไม่มีความสงบแล้ว เพราะนิสัยปู่ไม่ชอบความวุ่นวายแบบนี้ หลวงปู่คิดว่าถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีสมาธิในการปฏิบัติธรรมแน่ๆ ท่านจึงเปลี่ยนวิธีการใหม่ โดยจะไม่อยู่ที่บักกะเนียวเป็นประจำเหมือนที่ทำอยู่ แต่จะย้ายที่พักไปเรื่อยๆ โดยปู่จะพักที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ปู่จะไม่อยู่นาน ถ้าทำแบบนี้แล้ว ชาวบ้านคงจะเบื่อไปเอง เพราะไม่เจอปู่แล้ว ไม่รู้ว่าวันไหนปู่จะมา ก็คงจะไม่มานั่งรอปู่หรอก เพราะทุกคนก็ต่างต้องทำมาหากิน แต่ก็มีชาวบ้านบางกลุ่มที่มีความพยายามอย่างมาก ที่อยากจะเจอปู่ ก็นั่งรอปู่ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ ก็เลยทำให้ปู่หนีไม่รอด จากพวกชาวบ้านที่รออยู่ ผู้คนเหล่านี้มีความศรัทธาในตัวปู่ และเชื่อในอภินิหารของปู่ บางคนโชคดีจากปู่มาแล้ว และอีกหลายคนก็เพิ่งมาเจอปู่ ทุกคนมาในจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือการขอหวยจากหลวงปู่สวง และพวกที่เคยถูกหวยมาแล้ว ก็จะกลับมาหาปู่อีก พวกเขาก็หวังเพื่อที่จะมาขอโชคลาภจากปู่อีก ความจริงปู่ไม่ได้ให้หวยเลย พวกที่ถูกหวยกัน เป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้น คอยสังเกตกิริยาอาการของหลวงปู่ว่า จะหยิบจะจับอะไรบ้าง แล้วก็จะเอากิริยาท่าทางของปู่ไปตีเป็นตัวเลข แล้วก็ไปซื้อกันเอง ส่วนผู้คนที่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่สวงนั้น มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป มันขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นมีความเดือดร้อนเรื่องอะไร แต่ถ้าจะแยกประเภท ก็แยกออกไปได้หลายประเภทด้วยกัน บางคนก็มาในทางธรรม ต้องการพบปู่ เพียงเพื่อต้องการสนทนาธรรมกับปู่ ในสิ่งที่ตัวเองยังข้องใจในการปฏิบัติธรรม จึงอยากจะให้หลวงปู่ช่วยแนะนำและอธิบายให้ฟังด้วย สำหรับคนพวกนี้จะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม มักชอบฟังธรรม แต่ถ้าจะมาฟังธรรมจากปู่ โดยส่วนมากแล้ว หลวงปู่จะไม่ได้อธิบายเป็นคำพูดออกมา หลวงปู่ไม่ชอบพูดมาก แต่หลวงปู่จะแก้ปัญหาธรรม โดยการทำให้เขาเหล่านั้นได้เห็นธรรมมากกว่าการพูด ให้เขากระจ่างแจ้งในธรรมด้วยตัวของเขาเอง หลวงปู่จะไม่พูดโอ้อวดกับลูกศิษย์ จะทำให้เห็นด้วยการกระทำมากกว่า แต่บางคนที่มาหาปู่ก็ไม่ได้ขออะไรมากมาย เพียงแต่จะมาขอให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ให้ เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง ถ้าเป็นพระทั่วๆไป ก็จะรดน้ำมนต์แล้วท่องคาถาให้พร แต่หลวงปู่สวง เพียงแต่เอานิ้วจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกของหลวงปู่สวง แต่ทุกเรื่องที่ปู่ทำมันเป็นของวิเศษทั้งนั้น จึงทำให้ทุกคนอยากได้ไว้บูชา เพราะศรัทธาในตัวหลวงปู่ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนมาถึงวันก่อนวันวิสาขบูชาหนึ่งวัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนี้เป็นปีที่ในตอนนั้น หลวงปู่สวงได้เดินทางมาพักอยู่ที่กระท่อมข้างห้วยน้ำริมเชิงเขาดงเร็ก การมาพักที่นี่ มีคนทราบข่าวว่าปู่มา คนคนนั้นก็คือนางเล็ก ซึ่งเป็นคนบ้านโคกชาติ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เธอเป็นคนศรีสะเกษ และยังรู้จักหลวงปู่สวงเป็นอย่างดี โดยเฉพาะแล้ว เธอยังเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ที่คอยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงตลอด ถ้าปู่เรียกใช้ก็จะมาประจำ นางเล็กรีบเดินทางมาบอกกับหลวงพ่อพุธวยโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาด้วยความตื่นเต้นว่า วันนี้หลวงปู่สวง ได้มาพักอยู่ที่กระท่อมที่เขาข้างบ้านแสไพร ห่างจากวัดไพรพัฒนาเพียงห้ากิโลเมตร นางเล็กบอกว่าให้รีบไปหาปู่เร็วๆ หลวงพ่อพุธได้ยินนางเล็กบอกแบบนั้น ก็รีบเร่งจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ทำขันห้าขันแปด พร้อมผ้าขาวหนึ่งผืน และเงินอีกยี่สิบสี่บาท เพื่อนำไปขอขมาหลวงปู่ เมื่อจัดของเรียบร้อยแล้ว นางเล็กและหลวงพ่อพุธก็รีบออกมาจากวัด เพื่อรีบเดินทางไปที่กระท่อมที่หลวงปู่สวงพักอยู่ การเดินทางก็ไม่นานนัก เพราะว่าห่างจากวัดไพรแค่ห้ากิโลเมตรเอง เมื่อไปถึงกระท่อมก็ได้พบกับปู่ จึงนำขันห้าขันแปดที่เตรียมเอาไว้ นำมาถวายหลวงปู่ วันนี้หลวงพ่อพุธมาพบหลวงปู่ ดูอาการของปู่แล้วรู้สึกว่าวันนี้ปู่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ และเมื่อหลวงปู่รับขันห้าและขันแปดที่หลวงพ่อพุธทำมาถวายแล้ว หลวงปู่ยังไม่นอน แต่ยังนั่งคุยต่อกับหลวงพ่อพุธและคนอื่นๆด้วยอารมณ์ที่แจ่มใส ซึ่งนานๆทีจะเป็นแบบนี้ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาประมาณสักสามทุ่ม หลวงปู่ก็นั่งสงบอยู่พักหนึ่ง แล้วปู่ก็ได้พนมมือ และเริ่มสวดมนต์ โดยปู่ขึ้นว่า นะโมอิติปิโสภคเวีย จากนั้นปู่ก็สวดต่อด้วยเตียนบารเมน ด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใสก้องกังวาน และท่านลากเสียงยาวหนักแน่น ฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงของท่าน มันสะท้านลึกเข้าไปถึงหัวใจ เสียงของท่านแฝงไปด้วยความเข้มขลังและมีพลัง ฟังแล้วทำให้เกิดความปิติ จากนั้นสักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็เปลี่ยนทำนองมาสวดอีกแบบหนึ่ง เป็นการสวดยาวๆ คล้ายๆกับการร้องจะเรียง เสียงปู่ที่เปล่งออกมาช่างไพเราะสนอหู เหมือนเป็นมนต์สะกดทุกสิ่งในป่าให้เงียบกริบ แม้แต่เสียงริ่งเรไร ที่เคยส่งเสียงก็เงียบ และเหล่าบรรดานกทุกชนิดที่อยู่ในป่า ก็หยุดส่งเสียงร้อง ไม่มีเสียงสัตว์ใดๆเล็ดลอดออกมาให้ได้ยินเลย เหมือนดั่งกับว่า พวกสัตว์ทุกตัวพร้อมใจกันเงียบเพื่อจะฟังเสียงสวดของหลวงปู่ และทุกคน ที่นั่งรวมตัวกันในบริเวณที่ปู่อยู่ณตรงนั้น ต่างก็อยู่ในอาการเงียบสงบ นั่งฟังเสียงสวดของหลวงปู่ ด้วยความตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษ เป็นเพราะว่า วันนี้ทุกคนโชคดีที่ได้มาฟังปู่สวดแบบนี้ ซึ่งทุกคนก็ยังไม่เคยได้ยินใครสวดแบบนี้มาก่อน เพิ่งมาได้ยินปู่สวดทำนองเสียงสวดแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่แปลก และเป็นเสียงที่ไพเราะมาก น้ำเสียงของหลวงปู่ช่างกังวานแจ่มใส ฟังแล้วช่างคล้ายกับเสียงคนหนุ่มๆ เสียงไพเราะไม่แหบเครือ เหมือนคนแก่เลยสักนิดเดียว ช่างแตกต่างกับร่างกายของปู่ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เป็นสังขารที่แก่ชราของหลวงปู่สวง บทสวดที่ปู่ส่งเสียงออกมาเป็นสำนวนถ้อยคำที่มีความหมาย ถ้อยคำในบทสวดได้กล่าวถึงธรรมะ มีด้วยกันหลายข้ออย่างเช่น การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน วิธีการปฏิบัติธรรมโดยการนั่งสมาธิ การบำเพ็ญเพียรในป่า และยังมีข้อธรรมะสอนใจคน ให้หมั่นทำบุญถือศีลภาวนา ให้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และปู่ยังกล่าวถึงประวัติชาดกต่างๆที่มีมายาวนานแล้วในพระพุทธศาสนา ซึ่งปู่ได้กล่าวบรรยายธรรมออกมาด้วยเสียงที่ไพเราะอีกแล้ว ฟังแล้วทำให้รู้สึกว่าซาบซึ้งใจอย่างมาก ฟังแล้วไม่รู้สึกเบื่อเลย มีความเพราะพริ้งอย่างมาก คงจะไม่มีใครสวดได้ไพเราะเหมือนกับปู่ ที่สามารถสะกดคนฟังและพวกสัตว์ให้สงบนิ่ง เพื่อฟังปู่สวดได้อีกแล้ว หลวงปู่สวงใช้เวลาในการสวดในครั้งนี้นานพอสมควร ปู่สวดไปเรื่อยๆ ทุกคนก็ยังตั้งใจฟังไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะไม่รู้สึกเบื่อปู่เลย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน หลวงปู่ก็หยุดสวด แล้วก็กล่าวให้พรทุกคนเป็นภาษาบาลี ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แปลก เพราะตามปกติแล้ว หลวงปู่จะไม่ค่อยให้พรลูกศิษย์หรือว่าใครที่มาหาปู่เป็นภาษาบาลีมากนัก จึงนับว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ และเป็นวันโชคดีที่สุดของทุกคนที่มาในคืนนี้ และยังได้รับพรวิเศษจากหลวงปู่สวงทั่วหน้ากันด้วย เมื่อได้รับพรจากหลวงปู่แล้วทุกคนก็ได้กราบกันอย่างพร้อมเพรียงกันว่าสาธุสาธุสาธุ รวมทั้งหลวงพ่อพุธที่นั่งใกล้กับหลวงปู่ก็สาธุสาธุ จากนั้นหลวงพ่อพุธ ก็ได้กราบลาหลวงปู่สวงเพราะเห็นว่าเป็นเวลาดึกแล้วหลวงปู่จะได้พักผ่อน แล้วหลวงพ่อพุธก็เดินทางกลับวัดไพร วันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความโชคดี และเป็นวันที่มีความพิเศษ และนี่ก็ยังเป็นเหตุการณ์ในครั้งแรก และครั้งสุดท้ายของทุกคนที่จะมีโอกาส ได้มารับฟังการสวดมนต์อันไพเราะจากปากของหลวงปู่ ทุกคนที่มารวมตัวกันในวันนี้ เป็นเพราะความศรัทธาและรักปู่ หรืออาจจะมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ จึงถูกชักนำมาในวันสำคัญของปู่ นับว่าเป็นความโชคดีของทุกคน แต่นับจากนี้ต่อไป จะไม่มีวันพิเศษสุดแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกคนอีกแล้ว ทั้งหมดเกิดขึ้น เพราะว่าปู่กำหนดมาแล้ว หลวงปู่สวง คงต้องการให้สิ่งดีๆกับทุกคนได้จดจำเอาไว้ เพราะว่าหลวงปู่รู้ตัวว่าจะต้องละสังขารแล้ว จึงได้นำพาทุกคน มารับฟังบทสวด ที่แสนจะพิเศษและจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้ เพราะไม่มีใครทำได้เหมือนหลวงปู่สวงเทวดาเหนือโลกเหนือสมมุติเหนือกาลเวลา ขอให้มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่อย่างแน่วแน่ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ